ไหนก็พูดถึงงานปีใหม่แน่นอนงานใหญ่ของเราฮะคุณผู้ชมฮะ
อื ม
Mono twenty-nine PATTAYA Countdown สองพันยี่สิบสี่ The Fantastic Beach ฮะวันนี้จะให้คุณผู้ชมไปดูอะไร ล่าสุดจริงๆเราพร้อมมากแล้วนะฮะจะจัดงานแบบอยากให้จัดวันนี้เลย <laughs> แต่ที่อยากจะไปดูไปดูช่วงค่ำคืน เพราะตอนนี้เรามีการทดสอบทดสอบระบบแล้วนะ แสงสีเสียงและความบันเทิง ความมันวันแรกที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ฮะอ่ะไปดูบรรยากาศช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาฮะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะที่ชายหาดเมืองพัทยา
โอ
นี่ตอน้นี้ทีมงานของ Mono ยี่สิบเก้า แล้วก็บริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชนเราไปกันเอ่อเกินครึ่งบริษัทแล้วนะฮะตอนนี้ไปเตรียมงานกันเลยฮะสำหรับงานนี้เลย Mono ยี่สิบเก้า PATTAYA Countdown สองพันยี่สิบสี่ The Fantastic Beach ฮะซึ่งที่บริเวณชายหาดพัทยากลางเมื่อช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับทางทีมงานของเราเองได้มีการทดสอบระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงของเวทีหลัก แล้วก็อย่างที่เรานำเสนอไปซุ้มต้นคริสต์มาสอย่างคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปถ่ายนะ แล้วก็ระบบจอ แอล อี ดี ด้วยเพื่อเตรียมความพร้อมระเบิดความมันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และเราเน้นย้ำนะฮะงานเราจะจัดกันแบบ สาม วัน สาม คืน ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งขณะนี้เรื่องของการเตรียมพื้นที่ล่าสุดมีความพร้อมแล้วเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในส่วนเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ตการออกร้านขายสินค้า แล้วก็กิจกรรมเล่นเกมชิงรางวัลต่างๆด้วย ทีนี้เอาล่ะความพร้อมเรื่องความบันเทิงเราเต็มร้อยแล้วความปลอดภัยล่ะคุณผู้ชมฮะช่วงค่ำวันนี้ทางเมืองพัทยาได้มีการจัดชุดเจ้าหน้าที่เทศกิจขอความร่วมมือผู้ประกอบร้านค้านะครับสถานบันเทิงบริเวณถนน Walking Street ครับซึ่งผู้อำนวยการส่วนปกครองสำนักปลัดเมืองพัทยาพันตำรวจตรีจีรวัฒน์สุคนทรัพย์นะครับก็ลงพื้นที่ครับแล้วก็ท่านก็เปิดเผยว่าในช่วงวันเขาดาวเนี่ยเทศกาลเขาดาวเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เมืองพัทยาได้มีการประสานกับทางตำรวจครับจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพื้นที่โดยรอบกว่าหกร้อยนายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับส่วนในคืนวันเขาดาวก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอันนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับให้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเพื่อความสะดวกด้วยนะครับไปฟังเสียงของท่านพลตำรวจตรีจีรวัฒน์สุคนธทรัพย์ครับผู้อำนวยการส่วนปกครองสำนักปลัดเมืองพัทยาครับ
ค่ะ
ก็ในสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีการปิดการจราจร ถนนชายหาดนะครับ แต่ว่าเราก็มีที่จอดรถที่สามารถที่จะรองรับ พี่น้องนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาได้นะครับ แต่ถ้าจะสะดวกก็คือว่าถ้าท่านมาพักตามโรงแรมที่พักต่างๆเนี่ยใช้รถสาธารณะนะครับ เข้ามาในพื้นที่ก็จะสะดวกมากกว่า แล้วก็ลดปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดไปด้วยนะครับ แล้วก็ทางเมืองพัทยาของเรานะครับ ได้เตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะครับ ให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็เดินทางออกมาเที่ยวงานพัทยาของเรานะครับ
ส่วนบรรยากาศที่เมืองพัทยาดูการจราจรฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็คึกคักแล้วนะฮะแล้วก็การจราจรก็เริ่มจะแน่นแล้วนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็เดินทางมาพักผ่อนนะครับมาทำกิจกรรมที่เมืองพัทยาแล้วก็เราไปสำรวจยอดจองโรงแรมริมชายหาดพัทยาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เฉพาะริมชายหาด
โอ
แต่คุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งอยากให้ไปร่วมงานเพราะตอนนี้ความพร้อมเราบอกเลยนะฮะเกินร้อยแล้วนะฮะ <laughs> สำหรับงานนี้เลย Mono29 PATTAYA Countdown สองพันยี่สิบสี่ The Fantastic Beach นะครับงานจะมีขึ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้แล้วนะฮะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ชายหาดพัทยากลางและที่สำคัญเราจะมีศิลปินชื่อดังบางที่มีแค่ หนึ่งถึงสอง รายขอโทษนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ก็เป็น สิบ สามสิบ ก็เป็น สิบ สามสิบเอ็ด ก็เป็น สิบ และศิลปินก็ดังๆ
โอ้โฮ
เป๊กผลิตโชค วงเคลียร์นนทนนท์ยกตัวอย่างแค่นี้ฮะเพราะถ้าผมกับคุณนุ่นช่วยกันอ่านกันนะฮะศิลปินทุกวัน
เก้าโมงไม่จบ
เก้าโมงสิบโมงฮะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญเรามีรางวัลใหญ่โชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้รถกระบะคันใหม่กลับบ้านด้วย
โอ้โฮ ไม่ไปได้ยังไงงานนี้ต้องไปร่วมสนุกกันนะคะ